สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะฮะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ก็เพื่อนๆจำ อี พี ที่ผม มาเข้าดินครั้งแรกได้ไหมครับ ที่ว่าอยู่ชายนานะครับ ก็ประมาณสักครึ่งเดือนได้แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเข้ามาปอกใบกันนะครับ เข้ามาปอกใบกัน ก็ฉีดแค่โมซ่าไปเที่ยวเดียวนะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยไปเที่ยวเดียวนะครับ ก็จะมาให้ดูว่านะครับ ใบประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ย ครึ่งเดือนเนี่ย เขาจะอ้าไปกี่กาบ อันนี้ผมก็ปอกไปแล้วนะ เนี่ยครับ อันนี้เพิ่งจะลองปอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ นะครับ ต้น ต้นเนี่ย อายุประมาณเนี่ยครับ ถ้าเริ่มมีหลายๆป้องเนี่ยกำลังทำพันธุ์นะครับ นะครับ ถ้าพันธุ์ทำพันธุ์ได้นะ สวยเลยนะครับ แจ๋วเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้ ส่วนใบแล้วก็จะไปไว้ในร่องนะ ไว้ในร่องในร่องกลาง นะครับ เวลา เวลาเราจะทำงานเนี่ย เราก็นั่งอยู่ในร่อง เดี๋ยวผมให้ดูสาธิตให้ดู เนี่ยเพื่อนๆ เวลาเราทำงานเราก็นั่งอยู่ในร่องเนี่ยครับ เนี่ย นั่งอยู่ในร่องเนี่ยครับ เวลาเราทำงานปอกใบเราก็นั่งอยู่ในเนี่ยครับ อันนี้ก็คือปอกไปแล้วนะ เพิ่งจะปอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ กำลังสวยเลยอะ ทำพันธุ์อะ เพราะว่ามันหลายป้องแล้วนะครับ มันหลายป้องแล้วกำลังสวยเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ เนี่ยครับ หลายกาบอยู่นะครับ เพื่อนๆ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าวันนี้เราเข้ามาทำงานในนี้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม หลายกาบนะครับ พอเราปอกเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่ได้หล่อน้ำด้วยนะเพื่อนๆ กาบมันก็ค่อนข้างที่จะเหนียวหน่อยนะครับ ถ้าปกติถ้าจะถ้าเราจะปอกกาบอ้อยเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงน้ำให้เขาอะ กาบเขาก็จะกรอบนะครับ เนี่ยครับ ถ้าอย่างเงี้ยเราไม่เอานะ ถ้าอย่างเงี้ยเราไม่เอาเราหักทิ้งเลย จะดึงทิ้งไปเลยครับ เพราะเอาไว้มันก็ไม่ทัน ไม่ทันเขานะ มันเป็นหน่อที่ขึ้นมาที่หลัง เนี่ย เวลาเราไม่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 หล่อน้ำเนี่ยกาบเขาจะเหนียวเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเข้ามาปอกใบเนี่ย เราต้องหาถุงมือนะครับ นะครับ ไม่งั้น มันจะมีคายอ้อยนะครับ แล้วก็ ขน ขนอ้อยของสิงคโปร์เนี่ยนะครับ มันจะทิ่มเรานะครับ แต่อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ สาธิตให้ดู แต่บางทีผมก็ไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่ามันมันมันดึงลำบาก นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เห็นไหม พอปอกมาก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ อันนี้ปอกได้หมดเลย ปอกได้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย กาบก็จะอ้าอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดกาบอ้าอย่างเงี้ยนะ ถ้าเพื่อนๆปลูกนะ ปอกได้เลยครับ ปอกได้เลย มาเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าปอก เราจะปอกไปยันไปไปสุดแค่ตรงไหนนะครับ เอาต้นนี้เป็นตัวอย่าง เอาต้นนี้นะต้นนี้ต้นนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เนี่ยปอกมา ปอกมา ปอกมาสามแล้วนะ สี่กาบ แค่นี้พอครับ เนี่ย สี่กาบ แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์เพื่อนๆมาดูใหม่นะ มันก็จะอ้าไปอีกนะครับ มันก็จะคอยอ้า นะครับ มันก็จะอ้าไปอีก เนี่ย นะครับพอปอกเสร็จก็เป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็รอให้แสงแดดเขาส่ง แล้วสีลำเนี่ยเขาจะเหลืองโดยอัตโนมัติของเขา นะครับ เขาจะเหลืองเองโดยอัตโนมัติดูครับ ลำสวยด้วยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าผ่านนะ เดี๋ยวถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดปอกๆไปผมเจอพวกเพี้ยเพี้ยไฟลายแดงเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะครับ แต่สำหรับเรื่องหนอนกอเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นไปแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ เกิดเจอพวกเพี้ยไฟลายแดงเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า อันตรายความอันตรายของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ พอปอกเสร็จก็จะประมาณนี้ มันก็จะดูลำจะสวยแล้วลำเขาก็จะเกลี้ยงนะครับ นะครับ อันนี้รวมๆสี่เดือนแล้วอ้อยรวมๆสี่เดือนแล้ว รวมๆจะสี่เดือนแล้วนะครับ อันเนี้ย นะครับ ปอกได้ทุกกาบครับ ปอกได้ทุกต้นนะฮะ นะครับ พอเดี๋ยวตรงกลางเนี่ย ตรงตรงกลางเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่หรอก เพราะว่า มันไม่ค่อยมีแสงแดดอ้อยมันบังอยู่นะครับ อ้อยมันบังอยู่ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ใครที่สนใจท่อนพันธุ์ก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ